ไปกดสิวอีกแล้วจ้า หลังจากที่ดีไซน์ไม่ได้ไปกดสิวน่าจะเดือนกว่าเลยนะ ตอนนี้สิวบุกหน้าผากหนักมาก วันนี้แม่ก็เลยพาไปกดสิว พอไปถึงคุณหมอตกใจเลย สิวกลับมาเต็มหน้าผากอีกแล้วเหรอ หมอบอกว่าสิวดีไซน์คือสิวฮอร์โมน ก็จะเป็นๆหายๆจนกว่าฮอร์โมนเขาจะปกติ ไปถึงก็สเต็ปเดิมทำความสะอาดหน้าก่อนแล้วก็เริ่มกดสิวจ้า ระหว่างที่ดีไซน์กดสิวแม่ก็พักสายตารอ ช่วงนี้เชียงใหม่อากาศดีมาก เหมาะกับการนอนสุดๆไปเลย พอตื่นมาเขาก็กดสิวเสร็จพอดีถึงขั้นตอนการมาร์กหน้าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วันนี้คุณหมอมาร์กลดการอักเสบแล้วก็ลดรอยดำของสิวให้ค่ะ ส่วนดีไซน์ก็ไม่ต้องถามมาเนอะว่าฟินไหมระหว่างที่รอให้มาร์กแห้งก็นอนเล่นโทรศัพท์ตึงๆไปเลยจ้า พอครบเวลาก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแกะมาร์กออกแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ กดสิวมาร์กหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจ่ายเงิน รอบนี้ดีไซน์ซื้อโฟมล้างหน้ากับครีมของคุณหมอไปใช้ด้วย คุณหมอแนะนำว่าถ้าเป็นสิวฮอร์โมนอยากแนะนำให้ทานซิงค์ตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าดีไซน์จะกินได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นคนกินยาค่อนข้างยากเลยทีเดียว หลังกดสิวเสร็จหน้าผากก็จะแดง ก็จะต้องทายาลดการอักเสบ แล้วก็ยาลดรอยดำของสิวค่ะ ใครเป็นสิวฮอร์โมนเหมือนดีไซน์บ้าง มีเทคนิคอะไรดีๆ คอมเมนต์มาหน่อยนะ